โฉมงามเจ้าชายอสูร กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าชายผู้หล่อเหลาแต่หยิ่งผยองและเห็นแก่ตัว เขาอาศัยอยู่ในปราสาทหรูหราแห่งหนึ่ง คืนหนึ่งหญิงชราผู้ยากไร้เดินทางมาขอพักพิง เสนอดอกกุหลาบเป็นของแลกเปลี่ยน แต่เจ้าชายกลับหัวเราะเยาะขับไล่นางไปทันใดนั้น หญิงชราคนนั้นกลับกลายเป็นนางฟ้าผู้ทรงอำนาจ นางตัดสินใจสาปเจ้าชายให้กลายเป็นอสูรรูปร่างน่าสะพรึงกลัว และสาปคนรับใช้ทั้งหมดในปราสาทให้กลายเป็นสิ่งของวิเศษ นางมอบกุหลาบวิเศษให้เขาพร้อมกับคำเตือนหากเขาไม่สามารถเรียนรู้ที่จะรัก ได้รับความลับตอบแทนก่อนที่กลีบสุดท้ายของกุหลาบจะร่วงลง เขาจะต้องอยู่ในร่างอสูรต่อไป ชีวิตของเบล หลายปีผ่านไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีหญิงสาวชื่อเบล เป็นคนฉลาดรักการอ่านและการแตกต่างจากชาวบ้านทั่วไป ซึ่งมองว่าเธอแปลกเพราะเธอไม่สนใจชีวิตธรรมดา เบลอาศัยอยู่กับพ่อของเธอ มอริส ซึ่งเป็นนักประดิษฐ์วันหนึ่ง มอริสเดินทางไปประกวดสิ่งประดิษฐ์ แต่ระหว่างทางเขาหลงเข้าไปในป่ามืด ถูกหมาป่าจู่โจมเขาหนีเข้าไปในปราสาทลึกลับ พบว่าสิ่งของต่างๆในปราสาทมีชีวิตได้อย่างก็ตาม เขาถูกอสูรจับตัวขังไว้ บุกรุกโดยไม่ได้รับอนุญาต เมื่อเบลทราบข่าว เธอออกตามหาพ่อ พบว่าเขาถูกขังในปราสาทเบลจึงอ้อนวอนขอให้ปล่อยพ่อเธอไป และยอมเสียสละตัวเองอยู่แทน อสูรยอมรับข้อตกลงและปล่อยตัวมอริส ในตอนแรกเบลรู้สึกหวาดกลัวอสูรแต่ด้วยความช่วยเหลือจากเหล่าคนรับใช้ผู้ถูกสาป เช่น ลูมิเยร์ คล็อกเวิร์ก มิสเตอร์พอต และชิป เธอเริ่มปรับตัวค้นพบว่าภายใต้รูปลักษณ์อันดุร้าย อสูรมีจิตใจอ่อนโยน อสูรพยายามทำให้เบลพอใจ โดยให้เธอเข้าไปในห้องสมุดขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นที่เธอรักมากที่สุด วันเวลาผ่านไป ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มแน่นแฟ้นมากขึ้น อสูรค่อยๆ เปลี่ยนจากที่หยาบคายก้าวร้าวเป็นคนอ่อนโยนและเอาใจใส่ ในขณะเดียวกัน เบลก็เริ่มเห็นด้านดีของอสูร ที่หมู่บ้านมีชายหนุ่มชื่อแกตอส ซึ่งเป็นชายหล่อเหลาแต่หยิ่งยโส เขาต้องการแต่งงานกับเบล แต่เธอปฏิเสธ ทำให้เขาไม่พอใจ เมื่อเขารู้ว่ามอริสอ้างว่าอสูรมีตัวจริง แกสตองจึงให้โอกาสนี้หลอกชาวบ้านมอริซเป็นบ้าและพยายามจับเขาขัง เว้นแต่เบลจะยอมแต่งงานกับเขา เบลหลบหนีและใช้กระจกวิเศษอสูรมอบให้เพื่อพิสูจน์ว่าอสูรมีตัวตนจริง แต่สิ่งที่ทำให้ชาวบ้านหวาดกลัว แกสตองปลุกระดมทุกคนให้ฆ่าอสูรโดยอ้างว่าเขาเป็นประหลาดอันตราย เมื่อกองทัพของแกสตองบุกปราสาท เหล่าคนรับใช้ที่ถูกปราบช่วยกันต่อสู้กับชาวบ้าน ขณะแกสตองบุกไปเผชิญกับอสูร บาดแผลจากความเศร้าและสิ้นหวังทำให้อสูรไม่มีแรงต่อสู้ แต่เมื่อเบลกลับมาและเรียกหาเขา อสูรได้มีแรงฮึดสู้และเอาชนะแกสตองได้ว่าแกสตองใช้จังหวะเผลอแทงอสูรจากด้านหลัง ก่อนที่เขาจะตกจากยอดปราสาทลงไปเสียชีวิต เบลพยายามช่วยอสูรที่กำลังใกล้ตาย เธอสารภาพว่าเธอรักเขาก่อนที่กลีบสุดท้ายจะร่วงลงทันที จากนั้นเวทมนตร์ก็เริ่มทำงาน อสูรถูกคืนร่างเป็นเจ้าชาย และเหล่าคนรับใช้กลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง สุดท้ายเบลและเจ้าชายได้เต้นรำกันอย่างมีความสุขในปราสาทที่กลับคืนสู่ความรุ่งเรืองอีกครั้ง และทั้งสองก็ครอบครองรักกันต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าตัดสินคนจากภายนอก ความรักและความเมตตาสามารถเปลี่ยนคนได้ การเสียสละและความกล้าหาญ ความเย่อหยิ่งและเห็นแก่ตัวนำมาซึ่งความทุกข์ ความอดทนและการเรียนรู้กันและกัน นิทานเรื่องนี้จึงสอนให้เห็นถึงคุณค่าของความดีงามภายใน ความรักแท้ และการมองข้ามเปลือกนอกเพื่อค้นหาความงามที่แท้จริงในตัวตน